กราบสวัสดีเด้อจ้า พี่น้องชาวไทยชาวฝรั่งชาวสปป.ลาวอยู่หม่องใดของโลก ป้าอำพรกราบงามๆ สวัสดีคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้หมู่พาไปเที่ยวเคินเนาะจ้ะเนาะ เมืองโคโลน ไปกินร้านอาหารเวียงจันทน์ เพิ่นเป็นเจ้าของเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเฮ็ดอาหารไทยแซ่บๆ รสชาติไทยๆ เลยจ้ะ มีแต่แซ่บๆ เบิดถ้วยเบิดชามเลย หมู่เพิ่นก็สิเห็นเอา พาไปเที่ยว หายไข้ใหม่ๆ ออกจากโรงพยาบาล ไปลองความแข็งแกร่งของร่างกายเบิ่ง ก็เลยเอา ไป ไปก็ไปว่าซั่นดอก นั่งรถประมาณชั่วโมงหนึ่งจ้ะ พอได้ค่ารถตั๋วฟรีกันเนาะ ก็เลยชวนกันไปห้าคน เพราะว่ามันเป็นสุดสัปดาห์วันอาทิตย์ ก็สิไปได้ประมาณห้าคน ก็เลยชวนกันไปจ้ะ ไปกินร้านอาหารไทย ไปย่างเที่ยวโคโลนโดมเท่านั้นล่ะ แต่ว่าอากาศฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย เอาความงาม เอามาฝากเนาะจ้ะเนาะ พอได้เบิ่ง พอได้ บ่ได้คิดอิหยังมากมาย ได้สมองโล่งๆ ได้หัว ได้เว้า เขาก็ขายของตลาดนงตลาดนัดเต็ม พี่น้องเอ้ย พอได้เบิ่ง ได้หัวเราะกับหมู่กับหยัง เพิ่นก็ล่องเรือกันไปกินกาแฟ แล้วก็กลับบ้านจ้ะ แล้วมื้อนี้เนาะ ป้าก็ได้พาลูกชายไปหาหมอที่เว้าไว้คลิปที่แล้วเนาะจ้ะเนาะ เพื่อต่อเนื่องกับการที่ว่าสิไปไสมาไส หรือว่าสิได้เว้าความในใจ การย้านคนเป็นจั่งใด มากน้อยแค่ใด มื้อนี้ป้าก็ได้ฟังเพิ่น เพิ่นก็เป็นคนเว้าเองนั่นล่ะกับหมอเนาะ หมอนี่เพียงแต่เป็นหมอบ้าน หมอประจำเจ้าของอยู่เนาะจ้ะเนาะ บ่แม่นว่าไปหมอทางนี่โดยตรง อันนี้ไปเว้ากับหมอบ้าน หมอประจำโตซะก่อน ว่าเพิ่นเป็นแนวใด เพิ่นก็บอกว่าความย้านของเพิ่นมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันบ่ดีขึ้นนะพี่น้อง ก็เลยต้องการความซ่อยเหลือ หรือว่ามีคลินิกอันใดที่สิซ่อยเหลือต่อไป ก็หมอบ้านเพิ่นก็เลยเว้าว่า ตอนนี้เฮ็ดอิหยังอยู่ อยู่ผู้เดียว หรือว่าอันยามเว้ายามหยัง การตัดสินใจอันใดให้เพิ่นตัดสินใจเอง อย่า ซั้นแม่บอกว่าโอเคก็โอเค หรือว่าจั่งซี้น่ะ ให้ลาวตัดสินใจเองว่าให้เฮ็ดเองหยังเอง อย่าตามแม่ อย่าตามแม่บอกแม่เว้าเด้อ เธอคล้ายๆ โตแล้วให้ตัดสินใจเอง เพิ่นก็เลยให้ที่อยู่ของคลินิกนี่สิไป โรคนี่น่ะ มันเป็นโรคที่ว่ามันสิแก้ยากตรงที่ว่าอยู่ขึ้นกับว่าเฮาต้องออกดู๋ๆ จั่งซั้นน่ะพี่น้อง แล้วก็ เพิ่นก็เลยนัดต่อ นัดให้ไปหาเพิ่นทุกอาทิตย์ ไปหาหมอนี่ทุกอาทิตย์ แต่ว่าต้องไปผู้เดียวเด้อ เพิ่นว่าต้องมาผู้เดียว บ่ต้องพาแม่มา ว่าซั่น เธอบ่ต้องมานำลูก ป้าก็เลยว่าโอเค เพิ่นก็ให้ที่อยู่มา เพิ่นก็บอกแนะนำว่า ซั่นโทรเองเด้อ เพราะว่าคนที่สิโทรให้นี่ เขาบ่ให้โทรเอง ซั่นเป็นลักษณะนี้พี่น้อง เจ็บไข้ได้ป่วยเฮาโทรให้กันได้ แต่ว่าเป็นลักษณะนี้ เขาให้คนป่วย คนที่เป็นเองน่ะโทรเองว่ามีความสามารถตัดสินใจโทรศัพท์ไปหาเขาได้บ่นะพี่น้อง แล้วก็เว้าความนิดๆหน่อยๆ ให้เขาฟัง แล้วเขาก็สิให้ว่า เฮาสิได้ไปอยู่กับคลินิกนี่มื้อใดยามใด เพราะว่าก็สิคิวนานหรือสิว่าจั่งใดก็คุยนำเขาเอานะพี่น้อง เขาต้องเป็นคนโทรเอง หมอว่า เธออย่าโทรให้ลูกเด้อ แล้วก็เขาก็นัดให้ลาวเนี่ยไปหาทุกอาทิตย์ เอ้ย ทุกสัปดาห์พี่น้อง โอ้ย ป้าก็ดีใจได้โล่ง แนมหน้าลาวไป เพิ่นเว้าก็น้ำตาเพิ่นก็สิไหล เจ้าของก็สิไหล แต่ว่าก็คือสิรับรู้ว่าเป็นหลายอยู่พี่น้อง เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเป็นมาตั้งแต่อนุบาลแล้วเนาะ เว้ากับหมอ จนปานนี้ ฉันมีความรู้สึกว่ามันบ่ดีขึ้น คล้ายๆกับมัน เพราะว่าหยังล่ะ เฮาอยู่ในวัยที่กำลังออกทำงานจั่งซี้ แล้วเฮาสิมาอยู่ในห้อง อยู่ในบ้าน บ่ไปคบไผมาไสจั่งซี้ มันก็เป็นธรรมดาพี่น้อง มันหนักอะ มันบ่ไหวอะ มันก็สิเป็นบำบัดจิตบำบัดใจ พาไปนั่นมานี่ หรือว่าเราต้องออก เจอหมู่เจอพวกเนาะ นั่นล่ะ ป้าก็ดีใจที่เพิ่นได้เว้าความในใจอันใดสู่หมอฟัง แต่ว่าฉันสิไปอาทิตย์หน้านี่ ให้เพิ่นไปผู้เดียว หาเทื่อเพิ่นมีอันใดที่อึดอั้นตันใจกับครอบครัว หรือว่ากับแม่ หรือว่ากับสิ่งที่เจ้าของเป็น หรือว่ากับแฟนของแม่นะ ให้เพิ่นเว้า ป้าดีดีใจพี่น้องเอ้ย ป้าขอบคุณที่เพิ่นถึงที่สุด โอ้ย โล่งใจพี่น้อง มันก็สิได้ซอย แล้วก็หาหนทางอนาคตของเพิ่นเนาะ เพื่อที่สิได้ดูแล หรือว่าสิเฮ็ดอันใดต่อไป ป้าก็ขอบคุณหมอเพิ่นหลายหลาย เพิ่นรับไว้ เพื่อที่ว่าเพิ่นสิได้ซอยเหลือนะพี่น้อง เพราะว่าลาวอายุก็ยังน้อยอยู่ 20 ซั้นต่อไปข้างหน้านี่ มันสิยากลำบากตรงที่ว่าอนาคตเฮาแหน่หยังแหน่สารพัดเกี่ยวกับการงานนะพี่น้อง มันต้องฟ้าวเริ่มต้นแต่ตอนนี้เนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ที่มาฟังเพื่อนๆ ทุกคนเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า อยู่ดีมีแฮง สำบายดีสู่ผู้